สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เราจะมานำเสนอเมนู
ผ้า กด
กะเพราฮอทดอกกันนะคะ ฮอทดอกนี่สามารถที่จะทำเป็นเมนูได้หลากหลายค่ะ ทั้งย่างทั้งทอดแล้วก็เอาไปยำนะคะ แต่คลิปนี้เราจะมา นำเสนออีกเมนูหนึ่งก็คือผัดกะเพราฮอทดอกค่ะ เป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งค่ะ
อ๋อคงใส่
เห็นบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีทำกันเลยนะคะ
คือถั่วมาใส่ตรงนี้นะ
ว่าใส่อะไรบ้าง แล้วท่านผู้ชมก็ลองไปหัดทำดูนะคะ เป็นอาหารที่ง่ายๆเพียงใช้แค่ฮอทดอกค่ะ
เกลือทำไร
ใส่พริกผัดกะเพราธรรมดานะคะ แล้วก็เอาฮอทดอกใส่ลงไป ไม่ยุ่งยากค่ะ ทำได้ง่ายๆ เพียงแต่ใช้วัตถุดิบที่บ้าน เพราะผัดกะเพรานี่ คิดว่าก็ทำเป็นกันแทบทุกคนนะคะ
ข้าวไม่เห็น
ผัดพริกให้หอมแล้วใส่ฮอทดอกค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุง ก็เป็นอันว่าอร่อยค่ะ ก็มีน้ำปลานะคะ ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วเห็ดหอม น้ำมันหอยค่ะ ใส่ไปเลย น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ตามด้วยผงนัวนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ร้านของเราเป็นร้านตามสั่งค่ะ ลูกค้าสั่งอะไรเราก็จะทำตามใจลูกค้านะคะ ใส่ไปแล้วก็ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ถ้าชอบน้ำมากก็เติมไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมบางท่านก็ ชอบที่จะใส่น้ำให้เยอะหน่อย เราใส่เพื่อให้หอมนะคะ ใส่น้ำไป รสชาติจะได้กลมกล่อมค่ะ ถ้าท่าน ชอบผักก็ใส่ผัก อย่างทางเราชอบ ลูกค้าสั่งใส่ถั่วฝักยาวเราก็ใส่ค่ะ แล้วก็ชิมดูนะคะ เอารสที่ถูกปากทุกคนค่ะ ชิมตามใจชอบค่ะ ถ้ามัน
ฮอทดอกมันมีรสของมันเค็มของมันอ่ะ
เค็มไปหวานไปก็เติมได้นะคะ อันนี้จะเค็มไปหน่อยก็เราก็จะเติมน้ำตาลแล้วก็เติมน้ำไปหน่อยค่ะ เพื่อความนัวนะคะ จะเห็นว่าไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะในยุคนี้ พอชิมรสชาติได้ที่แล้วเราก็ใส่กะเพราไปเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ใส่กะเพราได้เลย ง่ายค่ะ แล้วก็เร็วด้วย เดี๋ยวเรามาคดข้าวใส่กล่องกันเลยนะคะ ออเดอร์เมนูนี้ตามใจลูกค้าค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายและก็เร็วด้วยค่ะ พอข้าวใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว เราก็เอากะเพราฮอทดอกที่เราผัดเสร็จแล้วใส่ไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ลองไปทำดูนะคะท่านผู้ชมง่ายแล้วก็ใช้วัตถุดิบภายในบ้านค่ะ ประหยัดมากในยุคนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ